สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ วันนี้วัดบุญพิมลราชครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ มีไลฟ์สดกลุ่มปิดครับมื้อนี้ ด้านหลังเวทีก็ ใกล้สิ จักหน่อยครับ ตอนนี้ หกโมงครึ่งแล้วครับ
ของแจกครับ
อ๋อของแจกมีครับเอาเลยครับ
ให้ให้ดูนี่มันเพิ่นให้ดูนี่
เอาละเดี๋ยวผู้จ่ายเงิน
พวกใจว่าให้ดูนี่
มื้อนี้มีเลี้ยงน้ำทีมงานครับเบิด เบิดทุกคนในวงแหละครับเดี๋ยวครับ
วันปะ
ไว้นี่นะ
เอาว้าว่าให้แจกกันไหมแต่จะเป็นคนทั้งนี่หรอ
เดี๋ยวรอทีมแดนเซอร์ลงมาจังหน่อยมันกัน ทุกแผนกครับมื้อนี้ บ่ว่าสิเป็นหมอลำแดนเซอร์ทีมคอนวอยทีม ทุกทีม
เมื่อไหร่วะ ไปทำมาเลยมาเลย
เนี่ยไปทำปีไปใครมาเอา
เอาอยู่
แม่ค้าให้แล้วเด้
ว้าย
ไอ้มอนเอาไปหรอไอ้พวกเอาไปเลยผมมัน
นี่โลภมาก
ไม่ลบมากอันนี้อันอันอันนี้การเดือ
คือใจ
ว่าอันนี้การเดือ
ว่า
อันนี้อันอันนี้
ครับ
ถ้าเห็นมันรับนี่เบิร์ดกระโหลกเลย
เดี๋ยวก็ เพิ่นกำลังซ้อมอยู่ครับซ้อมเสร็จก็สิลงมาครับ อากาศร้อนๆเมื่อยก็ต้อง กินน้ำเย็นๆครับ
แม่อยู่ไหนไปขายเสื้อโซโล่ก่อน
อยู่หน้าเวทีอยู่หน้าทางเขา
เวลาเราไปขายเสื้อโซโล่ก่อนเพราะว่ามันนี่เก็บไว้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้บอกเพิ่นไว้แล้วล่ะเลี้ยงน้ำบอกเพิ่นไว้แล้ว มื้อแรกครับอย่าลืมอย่าพลาดครับ พี่น้อง สามารถเข้าเบื้องทางกลุ่มปิดได้ครับทักสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าเวทีครับ เสียงแหบ เดี๋ยวเบิ่งด้านหน้าเวทีครับ มื้อนี้พื้นที่ กว้างใหญ่ครับ สถานที่อย่างดีเลยครับ
ตรงไหนแล้วก็ดูตรงไหนมีแลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์หาแลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์อยู่ตรงไหนเอ่ยหาบางคนเขาไม่ได้
ครับ
ขอบคุณพ่อเอกมากหน่อยครับน้ำปีวันนี้จะเล่นลงเรื่องนะพอเด้อ
ครับ ครับครับ
ไปเอาของฟรีก่อน
ไปเลยครับ
พี่อยู่ฟังพี่
อยู่ฟังพี่
ขอบคุณหลายๆนะพอเด้อ
ครับ ป๋าป๋า งบประมาณหกพัน ครับครับพออยู่เนาะ
เรา
พ่อพ่อ
อ่าอ่า
คนละขวดก่อนลูกคนละขวดก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่
เพิ่นฮู้บ่ล่ะประกาศบอกเพิ่นแหน่เพิ่นสิบ่ฮู้เด้
บอกเพิ่นได้อัน
เออทุกทุกแผนกแหละ
อ่ะเดี๋ยวผมไปบอกให้
หอยแห้งหอยแห้ง
ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ แดนเซอร์มาเอาน้ำฟรีจากพ่อเอกแม่หน่อยค่ะ แดนเซอร์มาเอาเร็ว
ทุกแผนกทุกแผนก
เอาละ มารับเครื่องดื่มแล้วครับมารับเครื่องดื่มเร็วทุกแผนกเร็วแดนเซอร์กับหมอลำศิลปิน เดี๋ยวคอนไวเดี๋ยวค่อยมาทีหลังครับตอนนี้ศิลปินกับแดนเซอร์ก่อนครับคนละขวดลูกจากพ่อเอกนะครับพ่อเอกมาหน่อย น้องอุ๋งอิ๋งครับขอบคุณนะครับ มารับเลยลูก เร็วๆทุกแผนก มารับ บอกกันเมาเลยลูกบอกกันเมา
พ่อขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณพ่อเอกมาหน่อยนะครับแล้วน้องอุ๋งอิ๋งด้วย นะครับลูกนะครับ
หลังจากเต้นเมื่อยๆครับร้อนๆกินน้ำเย็น
มารับเลยลูกมารับเลยลูกเที่ยวเดียวก่อนเที่ยวเดียวก่อนคนละขวดก่อนเร็ว
ๆสิได้มีแห้ง
ถ้ามันเหลือเดี๋ยวจะอีกรอบหนึ่ง
ครับ มื้อแลงครับอย่าลืมอย่าพลาดครับวัดพูนพิมล บางบัวทองครับ วัดพูนพิมลราช
คนละขวดลูกคนละขวดเลยลูก
ตอนนี้ทีมแดนเซอร์ทีม อันนี้ครับทีมคอนวอยกับทีม
เผื่อมีรอบเดียวอีก
ยังบ่ทันมาครับ
บอกพวกมาด้วยกันบอกพวกมาด้วย
กำลังแต่งหน้าครับ แม่แก้มไปเอาน้ำแล้วบ่ ไปเอาน้ำแล้วบ่ ฮะ เอาไปเอาแม่แจก คน คนมาเอาบอกหน่อยๆหนึงแม่
เขาไม่ให้เรียกเขาฝากไปแต่งหน้า
ไม่ได้ตีใครค่ะ
เมาเมาไว้เร็ว เมาไว้แล้วไปเอาเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้ก็บอกผมไปเอา
รักขนมไม่หน่อยกินกันเด้อ
จิลาขนมปังนั่นซื้อมานั่น ปัง
แก้มไม่แก้ม
ปังเว้ยเฮ้ยอิหยัง
ครีมไข่เค็ม
ร้านอยู่ทางเข้ามา
หมูยองเอานี่ดีกว่า แม่แก้มแม่แก้ม
ใส่หมูยอง
ปังไม่หน่อยกิน
เดี๋ยวๆมาเอาทีละมาเอาทีละ มาเอาทีละซื้อมาหลายอยู่
ซื้อมาหลายอันอยู่
ขนมปังซื้อมาอยู่เนี่ย
เข้ามาหลายอันอยู่แล้วคือ หลายอันอยู่คือ หลายอันอยู่คือสี่ชิ้น
พอคนละเครื่องละเรา
บอบอบอ
บ่มีหลายห่ออยู่
เป็นว่า คุณจะมาปั้นได้อ่างขาขาดเลย
บรรยากาศครับทีมงาน มีเมนูหยังมื้อนี้ นี่แหละครับ
บางคนนี้กับเขาอะไร
อันนั้นแววน้ำละบ่
อะไรครับ
แววน้ำละบ่
อาบแล้ว นี่ผมอาบน้ำมา
บ่ อันพวกเครื่องดื่มนะแจกแววเลยเด้อเบิดทุกคนทุกแผนกอ่ะ
อ๋ออ๋อทุกคนเนี่ยเอา ได้ ว่ามันถามว่าอาบน้ำ
บ่บ่น้ำพวก แมนพวกเป๊ปซี่เอ็มร้อยหยังนั่นล่ะแอลเฟ่หยังอะ ทุกแผนกเลย ครับ
รถผ้าเนี่ยครับ
ไปบอลไปเอากับบอกเพิ่นเนี่ย ครับ
วันต่อไป
ป๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พ่อเอก
ครับ
โอ้ยอย่างนี้ เอกสุดยอดเลยเห็นในคลิปเอ่อเรียวโอ้โหลำสุดยอดจริงเนี่ยเขาเรียกว่าลำเอกลักษณ์ของพระเอกเองนะ ไม่ต้องลำเหมือนพระเอกเราเรา คอนเซ็ปต์ของเราสุดยอดจริงพระเอก
ครับครับ โอ้ เบาอีกมาไล่หมื่นบ่มานี่ เอาอีกบ่ไฟหนึ่ง เอาอีกบ่ไฟ
เอาเอา
เอาอยู่บ่บอลแขนร่วมบ่
บ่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 แวนไงแล้วจนกว่าสีเขียวมากคนละ
บ่โอ้ย วางเล่นคู่ต่อสู้เนี่ยเด้อ
ยุ่งไรขนาด
คือบอกไปเอาน้ำแจกน้ำได้มานี่ไปเอาเด้อไฟบอลไปเอาเออเครื่องดื่มกาแฟเอ็มร้อยยังไง
โอ้เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยว
ทุกแผนกเลยบอกแม่ผู้ใดมาแล้ว
มันยังไม่ต้องหุ่นอยู่
ครับ ครับบรรยากาศ ทีมงานครับ นี่มีแต่รถทีมงานแหละครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับของทุกคนครับ ขอบคุณมาลัยน้ำใจครับจากพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนผู้ที่อยู่เบื้องหลังคอย support ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ